Glædelig jul og godt nytår. สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์เยลใน DanishRoom นะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลมีวลีประโยคเด็ดๆ ในภาษาเดนมาร์กที่ใช้บอกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่มาฝากทุกคนให้มันเข้ากับเทศกาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประโยควลีแรกกันเลยนะคะ Glædelig jul og godt nytår. God jul og godt nytår. Rigtig god jul og godt nytår. Rigtig god jul og godt nytår til alle jer. Rigtig god jul, juleferie og godt nytår til jer. ถ้าจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้หยุดพักผ่อน holiday เราจะบอกว่ายังไงล่ะ เราก็จะบอกว่าฉันทำงานช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่นะคะ เราก็จะใช้ประโยคที่ว่า Jeg arbejder mellem jul og nytår หรือว่า Jeg arbejder i julen. แต่ถ้าเราจะถามกลับไปว่า เอ้ย เธอต้องทำงานช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่หรือเปล่านะคะ เราก็จะสลับคำกริยาแล้วก็ประธานของประโยคเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคำถามนั่นเองนะคะ ก็คือสลับ verb กับ subject นั่นเองนะคะ หรือว่า pronominer นะคะ ก็จะกลายเป็น Arbejder du mellem jul og nytår? Arbejder du i julen? โอเค แล้วถ้าเราจะบอกว่าขอให้คุณมีวันคริสต์มาสที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเป็นปีที่ดีของคุณ เราจะพูดยังไงนะคะ ก็พูดได้ไม่ยากเลยนั่นเอง พูดแบบนี้ค่ะ Rigtig god juleferie og kom godt ind i det nye år. สุดท้ายนี้นะคะติวเตอร์เยลก็อยากจะบอกทุกคนว่า Endnu en gang glædelig jul og godt nytår til jer alle sammen. สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามติวเตอร์ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ มี 3 ช่องทางแล้วตอนนี้ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube สามารถติดตามติวเตอร์เยลได้นะคะ ถ้าหากใครสนใจเกี่ยวกับการเรียนภาษาเดนมาร์กหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆ ประเพณีในประเทศเดนมาร์กก็สามารถติดตามในช่องทางของ DanishRoom ได้นะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลไปแล้วค่ะ Glædelig jul og godt nytår.